สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Cixvix นะฮะ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมารับชม ที่ผมกับ The Gang เนี่ย เล่นเกม Roblox Server 6 PM ด้วยกัน จะเป็นยังไงไปรับชมกันดีกว่า Let's go
ทุกคนไปเอาแท็บเล็ตแล้วทุกคนมาเร็ว
อยู่ไหนกัน
อยู่ชั้นสาม
ฮะ พี่อยู่ชั้นหนึ่ง
เฮ้ยรอด้วยดิคนเล่นเป็นอ่ะนี่ก็อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยว ทางไหนวะ
นี่มาเปิดประตูเฉย
ชั้นสามไปทางไหนวะ
บันไดมาดิ
<laughs> ไหนวะบันได อ๋อเจอแล้ว
หาดู
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงยินหน่วงว่ะ เอ้า
หมวก
นี่ กดถือเทียน กดถือเทียน
เออ
ไปทางนี้ทางนี้
พร้อมหรือยัง
ตามพี่มา
หน่วงหน่วงหน่วง
หรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
ยัง อยู่ชั้นหนึ่ง
ไปทำอะไรชั้นถึง
หน่วง
ชั้นสามเหรอ ขึ้นไปชั้นสามเหรอ
ใช่ สวัสดีจ้าแล้วพี่ลงไปทำไมอ่ะขึ้นมาดิ
ยังไม่ขึ้น
โอ้โห แมวขาวแม่งดีมาเลยเมื่อกี้
หน่วง
เออ มันกระตุกป่ะ เห็นป่ะ เห็นตัวกันมันกระตุกป่ะ
เออมันกระตุกอ่ะมันกระตุกอ่ะ
พี่เฮ้ย พี่ไม่กระตุกนะ
มันเลื่อนกระตุก มัน warp เออเห็นคน warp ไป warp มาถ้าเกิดเจอผีคือกูตาย
พี่เห็นปกตินะ
เออเห็นทุกคนปกติเว้ย
ไม่ผมเห็น warp ไป warp มาแต่ว่าเน็ตผมไม่ดีอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อ๋อ
ไอ้วิกไอ้วิกเลย
เอ้า
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
อุ้ย เจอผีเหรอ
เอานี่ผีแล้วเนี่ย
ไม่ผีเหรอ
ผีตัวแรกที่เราต้องเจอ
อ๋อ
เอ้าแล้วกูทำไงอ่ะ แล้วกูค้าง
เอ้า ไม่ผีผีผี
เอ้า เฮ้ยเหี้ยผีน่ากลัวจังเลย
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
กูทำไงอ่ะกูหนีไงอ่ะ กูหนี
ทุกคนดู
แล้วนี่มันกระดาษ
ไงอ่ะ
อันนี้อะไร
อะไรเนี่ย
กระดาษอะไรอ่ะ
โน้ต
เฮ้ยกูหนีไงอ่ะ
ลองอ่าน
เอ้า อะไรแผ่นเรื่องแสง
เดี๋ยวมันเป็น cutscene อยู่ อ๋อ แปะที่ห้อง แล้วก็เอาเศษผมกับตะปูไปเผา
อ๋อ
ใช่เราต้องหาเศษผมกับตะปูแล้วก็ห้ามตายด้วยนะ หมายถึงว่าถ้าได้เศษผมกับตะปูมาไว้อะห้าม
เฮ้ย
อืม
ตาย
มาตรงนี้
อืม แล้วต้องหาจากไหนอยู่ในห้องเหรอ
ไปเลยไหมค่ะ
มันอยู่ในทุกห้องเลยใช่ไหม มันเหมือนสุ่มใช่ไหมว่าอยู่ห้องไหนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยไป
ใช่มันสุ่มมันสุ่ม หาดู
อุ้ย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 
คือตายเลยเฮีย
อุ้ย
อะไรวะ วาย
ตาย
กูเห็นน้องตายคาหน้ากูเลยเมื่อกี้
เอ้า ตายแล้วเหรอ
เออผมเห็นน้องตายคาหน้าเลยเมื่อกี้
อ้าว ไปไปไป
เกิดชั้นสอง
เราไป ตามพี่มา กันตามพี่มา พี่กลัวผีพี่กลัวผี
เออ เออ
โอ้ยผีมาอยู่นั่นน่ะ
เชี่ยพี่ผีอยู่นะ ไอ้เชี่ย เฮ้ยพี่ไปผีวิ่งไวจังวะ ผีแบบ
เฮ้ยเราเดินตามผีดิเราเดินตามผีดิเราจะกลัวอะไร
วิ่งพูดไปเลยอะ เดินตามผีเดินตามผีทำไมวะพี่
ว่ายมาแล้ว
พี่ตายพี่ตาย
เอื้อ
พี่ตาย
อยู่ชั้นไหนวะเนี่ย
น้องอยู่ชั้นสองเว้ยทุกคนสู้ๆนะน้องตายตายแล้วมันจะมาโผล่ชั้นสอง อ่ะแม่มึงผีมาโอ้ยช่วยด้วย
ใครวะน่ะอ้าว
ไอ้เหี้ยโดนผีฆ่าตาย
ทำไม
อ๋อเข้าใจแล้วเทิดผีมันเห็นเราอ่ะมันจะเป็นฉากแบบเหมือนเป็นข้างๆมันจะมัวใช่ไหม
ตอน
มันเกี่ยวด้วยเหรอวะน้องไม่รู้เฮียอะไรเลย
เกลียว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 เฮ้ยพี่เจอตะปูอ่ะพี่เจอกระปูกับเศษผมใครอ่ะใครอยู่หน้าห้องอ่ะเข้ามาเข้ามาห้องพักครูนี่นี่นี่
ไม่
ปอไปอยู่นี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรวะตอนตายมันตายไงมันผีโผล่ในกลางจอเลยวะ
ใช่ใช่ใช่
ไหนอะเจ็บผมกับตะ
นี่พี่ได้เศษผมมาเนี่ยเก็บไงวะ
เฮ้ย วะ
ไอ้เชี่ยกูไม่กล้าตายอ่ะกูไม่กล้าตายกูกลัวผีอะกูอยู่ในห้องแดงนี่แหละกูไม่
วิกเตอร์
นี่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 ตรงเนี้ย
ออกไปแล้ว
ตะปูปะ
วิกเตอร์วิกเตอร์มันอัปเดตแล้วแม่งเปลี่ยนที่เก็บผมกับตะปูเฉยเลยอะ ตอนแรกมันไม่ได้อยู่นี่นะเว้ยพี่มันเปลี่ยนตำแหน่งเฉยเลย
เหรอ ในเผาที่ไหนนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่
ไหนวะ
ใต้บันไดตรงนี้
อ๋อโอเคอ้าวเศษผมพี่หาย
เอออ๋อน้องเผาไปแล้ว
อ๋อแสดงว่ามันนับด้วยกัน
เราเก็บ
อันนี้อะไรอะ
ใช่
ถ้าเกิดเก็บหมดครบทุกคนในนี้ก็คือถ้าเกิดเผาคนเดียวก็คือหมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยลงมาดิไงพี่อยู่ชั้นหนึ่งไง
ลงไปทำไมพี่ผมอยู่ชั้นสาม
ต้องหาของ
ไม่พี่ผม AFK อยู่ผมกลัวผี
เจอแล้วทุกคนเจอแล้ว ผมเจอแล้ว พี่มาเก็บนี่หน่อย <laughs> มาเก็บนี่หน่อย
ได้ได้
ก็คือแบบไม่มีโอกาสได้แบบไอ้นี่เลยอ่ะแบบเดินออกไปเลยผีแม่งวิ่งอย่างไวอ่ะ
ไปเฮ้ยผีอยู่ชั้นหนึ่งมามามา เอาใครปิด
อยู่ชั้น
เราต้องมีคน
ประตูวะ
หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่ดิว พี่นิว
ฮะ
ถ้าผีมาเราต้องมีคนไปล่อเว้ย
ผีไปละ
โอ้เคยคนไปล่อตายดิ
เดี๋ยว
ผีไปไหนวะชั้นบนน่ะชั้นบนน่ะ
ผีอยู่ชั้นบนผีอยู่ชั้นบนน่าจะอยู่ชั้นสอง
พี่นิวเอาไปเผาเลยเอาไปเผาเอาไปเผา
เผาแล้ว
จบแล้วผีตาย ตายอีกรอบ <laughs> ตายแล้วตาย
ทำอะไรอยู่คะ
เฮ้ยเรียบร้อยปะ
ถูกลงดินไปแล้ว
ผีหายผีหาย อันนี้คือตายแล้วใช่
เร็ว
เอาวิกเตอร์
เอาไปไหนต่อ
เดินตามวิกไปตามจุดแดงๆไอ้เหลืองๆอ่ะ ไปแล้ว ผมรักทุกคนนะครับเพราะผมจะทิ้งทุกคนไว้ในนี่แล้วผมจะหนีออกไปคนเดียว
เอ้าทำไมคนอื่นวิ่งไวกว่าพี่วะ
กดชิปไงพี่
อ๋อกดชิปคือวิ่งเหรอ
เออ
เออกดชิปพี่บอกเลยพี่เดินตลอด
เออพี่เดิน
อุ้ยทำไมกูมีแต่หัว
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว
ไอ้สัส
เจอครูสมรศรีละสิท่า
cutscene กูวิ่งมามีแต่หัวเหี้ยเนี่ย
คุณรู้อะไร เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
หน้ารปภ
รอพอโคตรเหี้ยเลย
ครูเขาเสียไปเป็น 20 ปีแล้ว
ผมไม่มี
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
ต้องไปเอากุญแจเหรอ
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
เอาแกว่าห้องพักครูที่พี่เจอเมื่อกี้ก็คือห้องพักครูดิ ห้องพักครูของไอ้เนี่ยหมอของผีนะ
ไม่ไม่ไม่ มันจะมีอีกห้องที่ล็อกไว้อยู่ล็อกไว้ชั้นหนึ่งแล้วเปิดประตูไม่ได้
อ๋อ
เวลา 18 นาฬิกา
อันนี้ผีเหรอ
ใช่อันนี้ครูสมรศรีก่อนตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยมาเล่นเกมผีตอนดึกๆกูจะนอนหลับไหมเนี่ย
โอ้ยไอ้ผีตัวนี้น่ากลัวกว่าตัวที่แล้วอีก
ก็ตัวเดียวกัน
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
ตามันโบอะตัวเมื่อกี้ตาไม่โบไม่ใช่เหรอ
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
เหี้ยอะไรวะ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
ห้องหมวดคณิต
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ไอ้เหี้ยคณิตอะได้ทำข้อสอบคณิตจริงๆด้วยนะ
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
เหรอ
โคตรเหี้ยเลย
ทำทำผิดแล้วทำผิดตายปะ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
อะไรนะ ถ้าผิดตายถ้า
ทำผิดแล้วตายปะ
ตาย
ทำผิดแล้วกูก็โดนผีหลอกอีกดีเหมือนกันเลยเนี่ย
ก็ได้
โชคดีล่ะ